สวัสดีค่ะ วันนี้ช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะ ฤดูกาลเพาะปลูกนะคะ เริ่มต้นแล้วค่ะ ตอนนี้อากาศเริ่มดีแล้วนะคะ ที่แคนาดาหิมะหยุดตกแล้วค่ะ ราคา สิบห้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ ดินปลูก เดินเร็วเร็วลูกสาว
Welcome to Canadian Tire. Please leave your backpacks at customer service. Welcome to Canadian Tire. Please leave your backpacks at customer service. Welcome to Canadian Tire. Please leave your backpacks at customer service.
ดอกไม้ ฤดูกาลเพาะปลูกกำลังจะมาถึง นี่ไงแคนตัส น้องบี แคนตัส เดี๋ยวเรามาหากระถางกัน อันนี้ประเภท การ์เด้น ของตกแต่งการ์เด้น หาไฟสนามดีกว่า ไฟสนามอยู่ตรงนี้ ใช้ระบบเซลลูลาร์ เอาตัวนี้อยู่บ้านมีแล้วสี่ห้าอัน เอาไปเพิ่มอีก สอง เอารุ่นนี้ลองรุ่นนี้อีกอันนึง ราคา สี่ดอลเอาตัวนี้สี่ดอล ตัวนี้หกดอล เอาตัวนี้ไปลองดูอันหนึ่ง ลูกสาวหายอีกละ นี่ไง หากระถาง ต้องเอามีแบบไม่รู้ได อันนี้เดซะ ตกลงได้ตัวนี้ เอาตัวนี้ นี่ไง ทางนี้ เอาไปเบิ่งดอกไม้ทางบนไป ก็มีกุหลาบ